学十一到十七วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสิบ
หน้าไหนครับ
สิบเอ็ด หน้าไหนเพื่อนๆบอกสิหน้าที่十四十四เย่ถูกต้องหน้าที่สิบสี่
สิบสี่แล้วก็เปิดกล้องด้วย
对了
สิบสี่เปิดกล้องด้วย
今天我们学十一到十五十七十一我们一起看一起看第一我们读高楼大厦高楼大厦แปลว่า ตึกระฟ้าหรือตึกระฟ้านั่นเองค่ะ ตึกที่สามารถทะลุบนไปบนก้อนเมฆได้ ยกตัวอย่างนะ คือตึกที่ต้องสูงมากๆอ่ะ ให้นักเรียนจำคำนี้นะ แล้วก็จดตาม จดตาม你们在书里上写一下给你们两分钟给你们两分钟如果你们已经写好了，请你们把这段给我一下。คนที่เสร็จแล้วใส่นิ้วนี้มา
โอเคเราซื้อไปต่อได้
อ่า ใส่นิ้วนี้มา ตอนนี้เราจะไม่ใช้ไมค์เลยนะ ไม่ใช้ไมค์เลย ปิดไมค์ทุกคนนะ คนที่เสร็จแล้วให้กดนิ้วนี้รอเลยลูก
เออ
อ่า有更多人了有一半还没写好吗？陈นายการ你写好了吗？按一下ใส่นิ้วมา ใส่นิ้วมา เราเราดูเธออยู่นะ เผื่อวันไหนเธอแอบกินขนมในห้อง <laughs> 下个我们一起看，一起看。下个如果有人会读，你自己读。下个是烤鸭，烤鸭แปลว่า เป็ดย่าง เป็ดย่างชนัญญาการอย่าทำหน้าเหม่อลอยมันหิวด้วย ข่าวยาข่าวยาแปลว่า เป็ดย่าง เป็ดย่าง ลุกขึ้นมาจดคำศัพท์นะลูก อย่านอนดูทีวีนะครับ หนูเขียนคำศัพท์ครับลูก ที่แขกขี้มูกอยู่ อ่ะ เราจะไม่กล่าวชื่อนะ อ่ะ如果你们写好了，把一个鸡肉给我，把一个คนที่เสร็จแล้วใส่สติกเกอร์รูปเป็ดให้หน่อย มันจะมีสติกเกอร์รูปเป็ดอยู่ รูปเป็ดรูปรูปไก่อย่างเงี้ย ดูซิใครมีรูปเป็ดรูปไก่บ้าง อ่ะมีลูกไก่มาแล้ว มีลูกไก่สองตัวจ๋า
ซื้อ ว่ามีแต่อยู่ต่างจังหวัด
ส่งให้เพิ่งเกิดเลย
ไม่เอา อ่ะมีอันนี้อันนี้มีลูกลูกไก่มาออกจากไข่ด้วยอ่ะ แสดงว่าคนยังเสร็จอ่ะมีเป็นตัวเลย แสดงว่าคนยังไม่เสร็จใช่ไหม คนที่ยังไม่ได้ส่งสติกเกอร์ให้เราซื้อเนี่ย
อ่าครับผมหาไม่เจอ
อ่ะ เดี๋ยวคูเร่นี่มาจากไหนเนี่ย
ผมไม่รู้อยู่ไหน เรื่องของวอร์ด้วยถูกเลย
อ่าลูกไก่มาเยอะขึ้น ฟุตตองเสร็จยังลูกวินเนอร์เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับครู
วินเนอร์เสร็จยังอ่า ใส่ใส่ลูกเจี๊ยบมาด้วยลูก อ่า下个十三我们读愉快愉快แปลว่า สบายใจหรือแปลว่า เบิกบานใจก็ได้ค่ะ
แฮปปี้
แปลได้สองคำ老师再读一遍，这个是愉快愉快คนที่เสร็จแล้ว给我一个愉快的表情คนที่เสร็จแล้ว给一个เอ้ย ถูกต้องเลย คนที่เสร็จแล้วให้ส่งสติกเกอร์หน้ายิ้มมาเหมือนสู่วิชาดา คนที่เสร็จแล้วให้ส่งสติกเกอร์มาเหมือนสู่วิชาดา คือรูปยิ้ม เพราะอันนี้เรากำลังใส่คำว่า愉快愉快ลบลูกไก่ออกอ่า
ครู ครูผมไม่มีอ่ะผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีสติกเกอร์เหรอครับ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆ
ครับ
กดกดไปที่ไอ้ที่สามจุดอะลาโต้แล้วดู
สอนละ
ผมมีหมดเลย
ข้างล่างที่มัน
ไม่มันโหลดไม่
ครู
มีสามจุดรอบอะ
ได้ของเรามันโหลดไม่ได้
มันต้องโหลดแอปมาก่อน
เหรอ
คณิตสอน
อ้าวของผมโหลดได้
ใช่โหลดแอปมาก่อน
ไม่เป็นไร
คณิตสอน โอ้ยมีหลายหยีควายเลย
แต่แต่ถ้าในคอมแต่ถ้าในคอมมันไม่ต้องโหลด
ไอตรงที่พิมพ์อ่ะแกก็ต้องกดกดที่พิมพ์ แต่ฉันจำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวน้องแมวนี่คืออะไรลูก น้องแมวคืออะไรคะ ปิชายาภาใช่ไหม เราซื้ออ่านไม่ค่อยพออย่างนี้อ่ะ下个我们说十四十四คนที่พูดเสร็จแล้วรบกวนปิดไมค์ด้วยลูก อ่ะคำที่สิบสี่นะคะคำที่สิบสี่我们一起看我们一起看คำที่สิบสี่เราจะเรียกว่า售货员售货员แปลว่า พนักงานขายของ แปลว่าพนักงานขายของค่ะ อ้าว มีสติกเกอร์รูปเงินไหม ไหนลองเสนอไอเดียซิเอาสติกเกอร์รูปอะไรดี เฮ้ยรูปธง
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
รูปธงก็มา เอารูปไหนดีสกาย ใครมีรูปเงินบ้าง เอาเกี่ยวข้องกับการขายของ อ่ามีรูปธนาคารมาเออเราชอบอันนี้มีรูปธนาคารแล้วมีรูปเงินอยู่ข้างบนนะคะ อ่ารูปเงินก็มาอ่าใส่รูปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเงินนะปิติ
มาแล้วครู
มีเงินไหม
มาแล้ว
อ่าเริ่มเยอะแล้ว
มาแล้ว
อ่ะ
รูปก้อนเงิน
ก้อนเงินอ่ะ下个我们说天安门天安门แปลว่าเทียนอันเหมินนั่นเองค่ะ
อันเหมือนวัด
เราซื้อเคยไปครั้งหนึ่งตอนที่เรียนที่จีนหูใหญ่มากวชิรวิทย์จะทำงานไหมฟุตตองจดเสร็จยังลูกครับ
กำลังครับใกล้เสร็จแล้วครับ
แหมเมื่อกี้นั่งดูทีวีอยู่อย่ามาตีเนียนนะเราน่ะ
ไม่ไม่ผมไม่ผมกำลังคุยกับน้องอยู่เมื่อกี้
อ๋อเหรอน้องอยู่ในทีวีด้วย
น้องก็เรียนด้วยครับ
อ่าโอเคครับเยี่ยม
นี่ประเทศจีนเขาชอบเล่นอันนี้มาก
วชิรวิทย์ดูทีวีอีกแล้วเอ็งจดเสร็จยังเนี่ย
หนูบอกน้องให้เบาเสียงทีวี
อ่าโอเคอ่ะ十六我们一起说一起看是故宫故宫อีกรอบนะกู้กงกู้กงแปลว่าพระราชวังโบราณค่ะพระราชวังโบราณ
เดี๋ยวนี้กูเรียนถึงนี่เลยเหรอ
ที่ฮ่องกงปะครูใช่ฮ่องกงปะครู
ไม่ใช่ฮ่องกงฮ่องกงกับกู้กงคนละที่กันฮ่องกงคือเซียงกังกู้กงคือพระราชวังโบราณโอเคนะไม่เหมือนกันเลย
ย่องเบาน้อยฮัลโหล
นี่คือพระราชวังต้องห้ามหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้
เราซื้อขาขอยัดเอาข้าวค่ะ
ได้ค่ะลูกไปเอาข้าวได้ค่ะลูก
จะมาพูดอะไรตอนนี้เนี่ยแล้วก็นั่งสมาธิอยู่นะ
อ่ะคำสุดท้ายคำที่สิบเจ็ดอ่านว่าหวังฟู่หวังฟู่จิงหวังฟู่จิงแปลว่าหวังฟู่จิงนั่นเอง
เมืองจีน
ถ้า ไม่ใช่เมืองจีนเราเรียกว่าจงกัวแต่หวังฟู่จิงคล้ายๆเหมือนถนนคนเดินในประเทศบ้านเรานั่นเองตรงนั้นจะเป็น supercenter มีของขายเยอะมากคล้ายๆเหมือนสำเพ็งใครเคยไปสำเพ็งบ้างครับ
แล้วเซอร์
ถนนทำบ้าเธอ
นี่หนูขอบอกขอถามหน่อยนะ
ครับ
ฮ่องกงเขาบอกว่าเป็นเมืองแห่งการพนันใช่ไหม
อ่ะขอขอคำถามอีกรอบ
คือฮ่องกงเป็นเมืองแห่งการพนันใช่ไหม
ฮ่องกงเป็นเมืองแห่งการพนันใช่ไหมประเทศไทยเป็นเมืองแห่งการเล่นไพ่ใช่ไหมอ้าวใช่
นั่นอะพนัน
เด็กตอบว่าใช่อ่ะงั้นเราซื้อจะต้องตอบว่าแต่ละประเทศมันก็จะมีคนอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เล่นและก็จะมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เล่นเหมือนกันถูกเอ่อที่ไม่เล่นเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะบอกไม่ได้ว่าทั้งเมืองนั้นเล่นหรือไม่เล่น
เล่นทั้งหมดเลยเหรอเซอร์
แต่หนูยังพอรู้อยู่ที่